สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเร็วนิดนึงผมจะ ติดธุระช่วงบ่าย เดี๋ยวจะอัปเดตทองคำกับ อี ยู สองคู่ให้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะคุยแนวรับแนวต้าน เพราะว่า อย่างทองคำตัวนี้มันอยู่ในโซนที่ที่ใกล้จะถึง high เดิม เป็น all time high ของเขาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่ามันน่าสนใจที่จะเข้า sell ได้ไหม หรือถ้าจะเทรดแบบสวนเทรนเข้า sell แบบสวนเทรนโมเมนตัมของตลาดอย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ของ Non Farm Payroll นะครับ ช่วงต้นสัปดาห์ตลาดอาจจะไม่หวือหวามากนะ ก็ ทิศทางของตลาดจะชัดเจนก็ต่อเมื่อตัวเลข Non Farm ออกมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะเห็นว่าตัวเลขของอเมริกาในช่วงก่อนหน้านี้มัน มันมีดีบ้างไม่ดีบ้างครับ ดอลลาร์อยู่ในช่วงคลายกำลัง เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่มีการคงที่ในช่วงในช่วงที่เขาประกาศล่าสุดเนี่ยมันทำให้ดอลลาร์มันสามารถที่จะคลายกำลังได้ ก็ติดตามเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับ ว่ามันจะอยู่ในแนวโน้มขาลงได้หรือยังหรือแผนจากที่นักลงทุนคาดการไว้ว่าจะ คงที่อัตราดอกเบี้ยยาวถึงกลางปีหน้าเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เดี๋ยวอัปเดตแนวรับแนวต้านทองคำก่อนนะแนวต้านแรกสัปดาห์ที่แล้วเอาไว้ที่ สองพันห้าสิบสาม เส้นสีเขียวตัวนี้นะครับเขาก็ชน แล้วก็ปรับฐาน sideway อยู่นิดนึงแล้วก็โดน breakout ไปในช่วงวันศุกร์นะครับดังนั้น สองพันห้าสิบสาม ใช้งานแล้วนะ ก็ลบออกไปก่อนนะครับ เหลือแนวต้านไกลสุดท้ายอยู่ที่ สองพันแปดสิบสอง คราวนี้ สองพันแปดสิบสอง มันมายังไง มันมาจาก minor swing ตัวนี้ครับ นี่นะ สองพันแปดสิบสอง ถึง สองพันแปดสิบเจ็ด มันจะเป็นโซนนะครับ ดังนั้นแนวต้านในช่วงสัปดาห์หน้าถ้าจะทำ new high ตัวนี้ผมให้เป็นโซนแบบนี้นะ สองพันแปดสิบสอง ถึง สองพันแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวจะอธิบายว่า สองพันแปดสิบเจ็ด น่าสนใจไหม มันคือ new all time high นะครับ break out ไปนิดนึงก่อน โอเค แนวต้านไปแนวต้าน ได้ สองพันแปดสิบสอง เป็นแนวต้านใหญ่นะครับ คราวนี้ แนวรับ เดี๋ยวรายละเอียดแนวต้าน ละเอียดกว่านี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยอีกทีนึงนะครับ เอาแนวรับก่อนนะ แนวรับใช้ Major Swing ขาขึ้นตัวนี้ ถึงล่าสุดนะครับ ถึง High ล่าสุด ก็จะเป็นประมาณ สองพันสิบสอง แนวรับใหญ่ที่ Fibo ยี่สิบสามจุดหก แต่ผมมองว่าแนวรับตัวนี้มันจะยังไม่ได้ใช้งานในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ มันเป็นโซนอยู่ เพราะว่ามันเป็น Major Swing ที่ใหญ่นะครับ ดังนั้นแนวรับที่ จะ มีโอกาสได้ใช้งานก็ใช้ minor swing ตัวนี้ก็พอนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือตัว สองพันสิบสอง กับเส้น Fibo ตัวนี้มันไม่ค่อย confluence กัน ผมมองว่าแนวรับที่ ได้จากการลาก minor swing ตัวนี้มันยังไม่ค่อยสวย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามองว่าการดีดตัวขึ้นตามแท่งเทียนเขียวๆตัวนี้มันยังไม่จบครับ ดังนั้นเมื่อเรามองว่าการพักฐานมันยังไม่จบนะ การพักฐานในสวิงสี่ชั่วโมงมันยังไม่จบนะครับ เราก็จะ หาแนวรับขนาดเล็กเอาไว้ก่อน เพื่อมองว่า เราจะใช้ minor swing ตัวนี้หาแนวรับก็ต่อเมื่อเราเริ่มเห็น การย่อพักตัวของแท่งเทียนสีเขียวๆใน time frame สี่ชั่วโมงตัวนี้ก่อนนะครับ ดังนั้น การพักฐานเราก็จะดูการพักฐานใน time frame ขนาดเล็กลง ก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ในการหาแนวรับเพื่อดูการพักฐานในสัปดาห์หน้าในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ แล้วก็ ปกติถ้าเราดูแท่งเทียนสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะไปใช้ สวิงสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีดูการพักฐานของเขานะครับ เดี๋ยวลบ ย่อให้มันเล็กลงนิดนึง ก็จะได้แนวรับประมาณอย่างนี้ แนวรับที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ใน time frame เล็กนะสิบห้านาทีนะครับ สองพันหกสิบห้า อันนี้คือการพักฐานที่หนึ่ง ครับ แล้วก็ แนวที่สองก็จะอยู่โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่สวยที่สุด ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ สองพันห้าสิบสาม อันแนวรับที่นอกเหนือจาก สองพันสิบสอง ซึ่งมันอยู่ไกลหน่อยเนี่ยโอกาสจะถึงก็น่าจะยากพอสมควรเนี่ยก็จะเป็น แนวรับ สองพันหกสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าสิบสาม ถ้าต่ำกว่า สองพันห้าสิบสาม ลงมาเนี่ยมันก็จะมาถึงโซนพวกตรงนี้ละ สองพันสี่สิบแปด แล้วก็ สองพันสี่สิบเอ็ด กับ สองพันสามสิบหก ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวรับใน สวิงสิบห้า นาที อันนี้ใช้สำหรับการ สังเกตการพักฐานนะครับ ซึ่งโดยปกติในรอบแรกถ้าเขาจะย่อได้จริงเนี่ย พอใน time frame สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที ตัว Stochastic มันเริ่มลงมาโซน oversold นะครับ แต่ตลาดมันจะดีดกลับไปที่เดิมครับ ดีดดีดกลับไปที่เดิมเพราะว่าในสวิงสิบห้า นาทีเองมันก็ยังไม่มี divergence ดังนั้นตลาดมันจะร่วงลงอีกทีก็ต่อเมื่อตัว สวิงสิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที เพื่อนๆต้องเห็น divergence ก่อน ตลาดจึงจะสามารถพักตัวใน time frame ที่ใหญ่กว่า สิบห้า นาทีกับ สามสิบ นาทีประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเขาสามารถที่จะเบรก ตรง ยี่สิบสามจุดหก ของสวิงสิบห้า นาทีลงมาเนี่ย แนวรับมันจะมาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบสาม ทันทีนะครับ ก็อันนี้คือผมอธิบายการหาแนวรับใน ในกรณีที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นการพักตัวใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น เช่น time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่จะทำให้ทองคำสามารถที่จะดีดทำ new all time high ได้นะครับในสัปดาห์หน้านะ ก็ผมอ่านของนักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขามองแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สอง สองพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาตัวเลขยังไม่เจอ เขามองไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวเลขที่เป๊ะๆเนี่ยผมว่าต้องใช้ Technical Analysis มาเป็นตัวช่วย เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งในช่วงหลังนะครับ ก็สัปดาห์หน้าสิ่งที่เขาจะจับตาดูก็คือ ตัวเลข non farm payroll นั่นเอง ซึ่งถ้าตัวเลข non farm payroll มันออกมาแย่ มันก็จะฉุดให้ดอลลาร์มันอ่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะดันทองคำให้ทะลุทำ new all time high ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติตัวเลข non farm มันออกมาดีเกินคาดอย่างเงี้ยนะครับ ดอลลาร์มันจะกลับมามีแรงใหม่ ดังนั้น ตัวการดีดของทองคำเนี่ยมันก็จะถูก ดอลลาร์กดลง อาจจะไม่ทะลุนะครับ ดังนั้นสัปดาห์หน้ามันเป็นสัปดาห์ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเลข ตัว fundamental นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือถ้าเราสังเกตข่าวช่วงที่ผ่านๆมานะครับ ธนาคารกลางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งยูโรโซนอะไรพวกนี้เขาจะ นโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเขาจบแล้วนะ อย่าง อี ซี บี อย่างนี้ก็มองว่าน่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ส่วน ธนาคารอื่นๆที่เราจะต้องจับตาดูในสัปดาห์หน้าก็คือของ อาร์ บี เอ นะครับ ของออสเตรเลียเนาะ ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวนะครับ ก็จะออกในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน ดังนั้น หลายๆธนาคารเริ่มจะหันกลับไปหา easing policy แล้วนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้ ตัวดอลลาร์มันเริ่มจะอ่อนกำลังได้นะ แล้วก็บางในบางกรณีมันก็จะไปผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นด้วย แล้วก็นักลงทุนส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทองคำน่าจะยืนเหนือ สองพัน นะครับ แต่ว่าอันนี้คือบทวิเคราะห์ของเขาเรายังไม่ต้องไปเชื่อนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราดู movement ในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจเป็นเดือนๆไปนะครับ มันถึงจะบอกได้ชัดเจนกว่านี้นะ การใช้ภาพใหญ่ๆขนาดนี้ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยมีความแม่นยำนะครับ คราวนี้แนวต้านของผมนะ ถ้าผมใช้ Technical Analysis วิเคราะห์ ถ้าเขาทำ all time high ได้เนี่ย ตัวเลขแรกนะครับ ที่เขาจะต้องน่าจะมีการย่อตัวก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดสิบเจ็ด อันนี้น่าจะพักตัวรอบที่หนึ่งนะครับ แต่จะพักลึกพักยาวเดี๋ยวเราไปอ่านอีกที แล้วก็ แนวต้านถัดไปมันจะอยู่โซนประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตรงนี้มันเป็นโซนก่อนนะ ถ้าแนวต้านที่แม่นๆในสัปดาห์หน้า ถ้าเราเห็น การพักตัวจริงๆเนี่ย เราถึงจะสามารถ หาได้ สวยกว่านี้นะ ก็คือถ้าสัปดาห์สัปดาห์หน้าแล้วมันชนแนวต้าน ที่เป็น all time high แถวๆเนี้ยมันแล้วเกิดการพักตัวย่อตัวอย่างเงี้ยครับ เราถึงจะสามารถเอา ฟิโบนัชชีเนี่ยมากางตัวนี้นะ มันก็จะได้แนวต้านข้างบนที่ แม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดก็เอาไว้คร่าวๆตัวเลขประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ อี ยู เราเอาแนวต้านไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหก ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ test แล้วก็มีการพักตัวย่อ แต่มันสามารถดิดทำ new high ได้เพราะว่าในสวิงสี่ชั่วโมง Divergence มันยังไม่เห็น ความน่าจะเป็นก็คือพอเขาพักฐานในสวิงสี่ชั่วโมงเสร็จ เนี่ยครับ พักฐานในสวิงสี่ชั่วโมงเสร็จก็คือลงมา oversold เนี่ยมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปทำ new high ใหม่ตัวนี้ก็จะเริ่มได้ divergence แล้ว พอได้ divergence ในสวิงสี่ชั่วโมงแบบอันนี้ครั้งที่สองนะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับ มันก็จะร่วงไกลหน่อย ร่วงแรงๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือในทางเทคนิคเราก็จะวิเคราะห์ประมาณอย่างนี้ คราวนี้ในสัปดาห์หน้าแนวต้านจะอยู่ตรงไหนนะครับ แนวต้านใหญ่เนี่ยเราเอาไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง จุด อ่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าแปด หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง วินฟิโบ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆ สิ่งที่อยากให้ดูในสัปดาห์หน้านะ ถ้าเขาสามารถที่จะ break out แล้วไปถึง หนึ่งจุด หนึ่งศูนย์เก้าแปด ได้เนี่ย อยากให้ดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ครับ สองตัวนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ของลูกหลังตัวนี้ครับ มันเริ่มจะสูงกว่าลูกก่อนหน้านี้ เพื่อนๆจะได้สิ่งที่เรียกว่า hidden divergence นั้น ถ้า hidden divergence โผล่มาความน่าจะเป็นในทางเทคนิคก็คือ ตลาดมันจะเริ่ม sideway แล้วก็กลับที่เป็นขาลงแบบยาวๆนะครับ อันนี้พูดเอาไว้ล่วงหน้าก่อน แต่ถ้ามันไม่เกิดมันก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในสวิงที่เล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้แนวต้านก็ให้ไว้ประมาณนี้คิดว่าไม่น่าจะถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ได้นะ ไม่น่าจะผ่านด่านนี้เป็นด่านถัดไปนะครับ คราวนี้แนวต้านเล็กๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใน minor swing ที่เขาย่อตัวพักตัวล่าสุดเนี่ยนะ มาดูแนวรับก่อนนะครับ แนวรับก็ใช้ตัวนี้พอนะ minor swing ล่าสุดที่ชัดที่สุดตัวนี้ครับ กลางอย่างนี้เลยนะงั้นแนวรับมันก็จะเป็นที่โดนเบรกในวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ย Fibo สามสิบแปดจุดสอง ตัวนี้นะครับ เป็นแนวรับแรกที่แข็งแรงนะ แล้วก็แนวรับที่สองจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ low เดิมของสวิงนี้ low เดิมของสวิงนี้ก่อนที่จะมาถึงแนวถัดไปนะครับ low เดิมของสวิงนี้ ถ้าเรากาง minor swing สองตัวนี้ซึ่งกางให้ดูสัปดาห์ที่แล้วแล้วเนี่ยโซนเนี้ยเป็นแนวต้านแนวรับที่แข็งแรงแนวแรกนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ confluence กันค่อนข้างจะสวยงามระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับนั้นถ้าเราจะช้อนซื้อก็ดูโซนนี้เอาไว้ ประกอบกับตัว Stochastic มัน oversold ด้วยในสวิงสี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนแนวรับที่ดูน่าสนใจถัดไปแบบแข็งแรงกว่านะ แข็งแรงกว่าโซน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ยก็คือ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เพราะว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซน confluence กันของ Fibo แปดสิบแปดจุดหก กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ผมเอาแนวรับใหญ่ๆไว้ประมาณ สาม แนวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัว indicator นะครับว่ามันบอกอะไร ขา sell จะถือต่อได้ไหม จากการพักตัวล่าสุดตรงนี้นะครับ ดู Day one ก่อนนะครับ Day one ตอนนี้แท่งเทียนที่เราเห็นมันเป็นแท่งเทียนแดงๆละ ยาวๆละ ก็มีแนวโน้มที่จะลง จะลงต่อนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็น ถัดไปในสวิงสี่ชั่วโมง อ๋อเดี๋ยวนะครับ swing day ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันก็คือมันเป็นโซน overbought ดังนั้นมันถึงโซนที่จะต้องพักฐานเป็นขาลง ประกอบกับในสวิงสี่ชั่วโมงเราได้ classic divergence สองครั้งแล้ว ดังนั้นยังไงเขาก็ต้องย่อนะครับเพียงแต่ย่อถึงไหนเดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ คราวนี้สวิงสี่ชั่วโมงสิ่งที่เราเห็นคืออะไร ในสวิงสี่ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ต่ำกว่า ศูนย์ ศูนย์ แล้วแปลว่าตลาดมีโอกาสที่จะลงต่อ Divergence สี่ชั่วโมงยังไม่เห็นนะ ตัวที่สามก็คือ Stochastic สี่ชั่วโมงเนี่ยมัน oversold อยู่ ถ้าอ่านตลาดตามนี้ความหมายของมันก็คือ มันจะเกิดการพักฐานพักฐานเป็นขาขึ้นในระยะสั้นอีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้า ดังนั้นถ้าเราจะดูว่าการพักฐานเป็นขาขึ้นระยะสั้นในสัปดาห์หน้าจบเมื่อไหร่ ให้เราไปดูสวิงหนึ่งชั่วโมงแทน แล้วก็กาง Fibo หาแนวต้านเล็กๆ ตรงนี้ครับ แนวต้านที่หนึ่งที่เขากำลังจะต้อง test ในสัปดาห์หน้า ช่วงต้นสัปดาห์น่าจะน่าจะ test ได้นะครับ ก็คือ สามสิบแปดจุดสอง นี่แหละประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ประมาณนี้คือแนวที่แนวต้านที่หนึ่งนะครับ แนวต้านที่สองจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสอง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ห้า ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นแนวต้านขนาดเล็กที่เราจะใช้ในการพิจารณาว่าการปรับฐานขาขึ้นรอบนี้เขาจะไปจบที่ไหน โดยเงื่อนไขถ้าจะดูว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ อย่างน้อยที่สุดให้ดู หนึ่ง ชั่วโมงครับ ตัว Stochastic มันต้องขึ้นไป Overbought ก่อน เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะเกลี่ยอย่างนี้ครับ แต่สิ่งที่อยากให้สังเกตนิดนึงก็คือนะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันเป็น Divergence นะครับในสวิงล่าสุดตัวนี้แปลว่าการพักฐานในสวิงหนึ่งชั่วโมงโดยปกติ มันควรจะไปถึงประมาณ ห้าสิบจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อยครับ ตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าจะรอเข้า sell ก็จะมีสองด่าน สองสาม ด่านที่น่าสนใจก็คือ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณนี้ครับ ถ้าทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปด ไปได้ ให้ไปรอที่ แปดสิบแปดจุดหก เลยครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้สังเกต อันนี้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะพูดในวันนี้ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่ แมค ดี ในสวิงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์ศูนย์ การพักฐาน ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเราจะไม่ใช้ แต่ว่าให้เพื่อนๆไปใช้ สี่ ชั่วโมงแทนนะครับ ก็คือถ้าเราจะกด sell อีกทีนึงเนี่ย ให้ Stochastic เอช โฟร์ มันไป overbought ก่อนประมาณนี้ ก็อันนี้เป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ สัปดาห์หน้า คราวนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดต USDJPY ไปพร้อมกันนะครับ USDJPY แนวรับที่กำลังจะ test สามสิบแปดจุดสองเนี่ยคือ หนึ่งสี่หกจุดสาม ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับที่เราคุยกันไว้ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้าแปด ประมาณนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด แต่ว่าแนวรับในสัปดาห์หน้ามองว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้าแปด เนี่ยก็น่าจะพอเอาอยู่นะครับ อันนี้คือแนวรับก่อนนะ ส่วนแนวต้าน คราวนี้แนวต้านเราจะต้องมาดู minor swing ขาลงตัวนี้แล้วนะครับ แนวต้านเราจะใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ กลางลงนะ แล้วก็ ปรับลงมาเป็นสเกลสี่ชั่วโมงครับ เราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นในแต่ละสวิงลูกเล็กๆนะครับ อันแนวต้านแรกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหก ประมาณนี้ครับ สามสิบแปดจุดสอง นะ Fibo แล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ถัดขึ้นมาจะเป็นโซนนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า ประมาณนี้แนวต้านที่สาม แนวต้านที่สี่จะเป็นสวิงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสาม แนวต้านในสวิงสี่ชั่วโมงจะเป็นตามนี้นะครับ ก็มองว่าแนวต้านที่ให้ตรงนี้เนี่ยมัน น่าจะพอเอามืออยู่ในสัปดาห์หน้านะ รับมือได้นะครับ คราวนี้ปิดท้ายเรามาดู indicator ก่อนนะครับ ยู เจ เทรนตลาด Swing Day เป็นขาขึ้นนะครับ เทรนยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็นโยบายของ บี โอ เจ ก็ยังไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนตลาดมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพียงแต่โซนเนี้ยมันเป็นการพักตัวขาลงใน Swing Day นะครับ แล้วเรา จะปิดกำไรได้หรือยัง โดยปกติก็จะมีเป้าอยู่สองเป้าก็คือ สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ โซน สามสิบแปดจุดสอง โซนเนี้ย หนึ่งร้อยสิบหกจุดสาม ก็พิจารณากำไรได้เลย ส่วนนี้นะครับ บางทีถึงไม่ถึงอยากให้ดูเพิ่มเติมก็คือ ไปดูในสวิงสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ การลงรอบนี้ถ้าเราเริ่มเห็น divergence เราควรจะพิจารณากำไรของเราได้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยสวิงสี่ชั่วโมง divergence รอบที่หนึ่งมาแล้วตรงนี้ครับ โดยส่วนตัวถ้า divergence มารอบที่หนึ่งผมปิดกำไรไปแล้วแหละ เพราะว่าในระยะถัดไปตลาดเขาจะพักฐานเป็นขาขึ้นนะครับ ตัวที่สองสวิงนี้ก็มีโอกาสได้ divergence อีกรอบหนึ่งเป็น divergence ที่สองนะครับ ดังนั้นโดยโดยโดย ตัวเทคนิคแบบนี้เราจะโฟกัสขา buy ในระยะถัดไป คำตอบก็คือเข้าซื้อได้หรือยัง ใจเย็นๆยังก่อนนะครับ ทำไมถึงบอกว่ายัง เพราะว่า อันที่หนึ่งเลยดู indicator day one ให้ Stochastic Oversold ก่อน ให้มันสมบูรณ์ก่อน ก็คือสัปดาห์หน้าดูท่าทีเขาอีกทีหนึ่งนะครับ นั้นแนวช้อนซื้อมันจะมีอยู่น่าสนใจก็ โซน สามสิบแปดจุดสอง โซนที่หนึ่ง แล้วก็โซน ห้าสิบจุดศูนย์ โซนที่สอง ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะ สวิงที่จะทำให้ Day one มันเสียทรงจริงๆเนี่ยเขาต้องเบรก ห้าสิบจุดศูนย์ ตัวนี้ลงมาให้ได้ก่อนครับ ตัวนี้ครับ แล้วด่านถัดไปเขาถึงจะมาดูที่ swing low ตัวนี้ ขาขาขึ้นยังไม่ได้เสียทรงยังไม่ได้เสียทรงนะครับใน swing day นะ โอเค ดู indicator ก่อน ดู Day one ไปแล้ว สี่ ชั่วโมงได้ Divergence แล้ว ดังนั้นโฟกัสที่ขา buy ขา sell ปิดกำไรได้แล้วนะครับ